คลิปนี้เบาๆนะครับ เรามาร่วมกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2564 ปีวัวทองด้วยกันครับ กับสุดยอดพระผง ซึ่งหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย ท่านทำพิธีคุลีการคลุกเคล้าผงเอง แล้วก็กดพิมพ์พระผงเองด้วย ส่วนจะเป็นพระพิมพ์ใดนั้นมาชมได้ในคลิปนี้ครับ www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะนำคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของพระเดชพระคุณ หลวงปู่เช้าอัตตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์ นั่นก็คือพระผงพิมพ์ขี่ไก่ พระผงพิมพ์นี้มีความพิเศษ หนึ่งคือว่าหลวงปู่เช้าท่านทำการคุลีการคือคลุกเคล้าพระผง ตลอดจนมวลสารต่างๆที่จะนำมาจัดสร้างพระผงด้วยตัวของท่านเองนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นคือท่านกดพิมพ์พระผงพิมพ์นี้ด้วยตัวของท่านเองอีกด้วย นะแสดงว่าพระผงพิมพ์ขี่ไก่จะต้องมีพระพุทธคุณสูง แล้วก็มีประสบการณ์มากมายจัดเป็นวัตถุมงคลที่น่าเช่าหาบูชาอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่เช้าครับ คุณผู้ชมที่รักครับ ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับรู้รับทราบประวัติการสร้างพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงปู่เช้า อัตตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์นั้น ผมขอเวลาคุณผู้ชมสัก 3-4 นาทีนะครับ อันเนื่องมาจากว่ามีคุณผู้ชมให้เกียรติติดตามรับชมช่องนี้แล้วก็คลิปต่างๆของผมขอขอบพระคุณมากครับ ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังกรุณาให้เกียรติแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นความคิดเห็นในแง่ดี ซึ่งผมขอขอบพระคุณด้วยความจริงใจเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการติเพื่อก่อ เป็นการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อจุดประสงค์ให้ผมมาพัฒนาตัวเอง พัฒนาฝีมือเพื่อจะทำคลิปดีๆ ให้คุณผู้ชมติดตามต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะครับ ขอขอบพระคุณด้วยความจริงใจนะครับสำหรับความคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์และผมจะน้อมนำไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาและแก้ไขต่อไปนะครับ อย่างเช่นว่า ผมพูดจาวกวนพูดซ้ำไปซ้ำมาอันนี้จริงนะครับอันนี้ยอมรับเลยแล้วก็น้อมรับด้วยความจริงใจเลยเหตุที่ผมต้องพูดเหมือนกับวกวนซ้ำไปซ้ำมาก็เพราะว่าต้องการจะเน้นคำพูดหรือว่าเน้นประโยคบางประโยคเน้นกลเม็ดเคล็ดลับบางประการนะครับให้คุณผู้ชมได้ฟัง แบบชนิดที่เรียกได้ว่าเข้าถึงจิตถึงใจเลยทีเดียวนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าในช่องของเราเนี่ยนะครับในคลิปแต่ละคลิปผมไม่ได้ทำซับที่เป็นตัวหนังสือเอาไว้ ก็จะสื่อสารกับคุณผู้ชมได้เพียงแค่รูปภาพกับคำพูดเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นการเน้นคำพูดบางอย่าง ต้องการเน้นจริงๆครับมันเป็นสิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมซึมซาบเข้าไปในหัวใจหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นข้อความสำคัญบางทีเป็นข้อความสละสลวยผมอ่านแล้วสะดุดหูสะดุดตาก็อยากจะเน้นให้ท่านได้รับฟังกันนะครับแต่ถ้าท่านมีข้อโต้แย้งว่าเอ๊ะมันเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะต้องระมัดระวังตัวในข้อนี้ครับขออนุญาต รับฟังแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับส่วนความคิดเห็นบางประการที่บอกว่าใช้คำพูดโบราณฟังยากอันนี้ก็จริงอีกครับเพราะว่า ในการสร้างวัตถุมงคลหรือเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยมันมีคำพูดโบราณเป็นคำพูดเก่าแก่บ้างเป็นคำพูดที่สมัยนี้ไม่ได้พูดกันแล้วฟังยากบ้างอันนี้ ที่ผมต้องพูดแบบโบราณก็เพราะว่าต้องการที่จะคงคำพูดซึ่งถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์เอาไว้ไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับให้มีอรรถรสในการรับชม แบบโบราณแบบเหมือนครูบาอาจารย์มาถ่ายทอดไว้เลยไม่ได้มี บิดผิวหรือไม่ได้มี การทำให้ต่อเติมเสริมแต่งประการใดอันนี้เป็นสิ่งที่ผมระวังมากเลยนะครับ แล้วผมก็เคยเรียนคุณผู้ชมแล้วว่าผมนี่เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแม้ว่าจะมีอาชีพทนายความก็เถอะการพูดตัวบทกฎหมายการขึ้นลงขึ้นศาลซักพยานนี่ก็อย่างหนึ่งอันนั้นเป็นวิชาชีพแต่เรื่องของประวัติการสร้างวัตถุมงคลประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรื่องทางพุทธศาสนาทางไสยเวทไสยศาสตร์พวกนี้ ยอมรับว่ามีความรู้อยู่บ้างนะครับพอมีความรู้เลยแหละความรู้เต็มหัวเต็มพุงไปหมดแต่ว่าจะถ่ายทอดเนี่ยบางทีมันก็ยากนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยไปดูคลิป แรกๆที่ผมทำได้เลยนะครับอย่างเน่าเลยนั่นนะอย่างเน่าเลยคือ พูดเร็วพูดลิ้นรัวพูดลิ้นพันบางทีก็พูดไปนึกไปแบบบางทีก็ <laughs> มีเหมือนกันนะครับเป็นบางทีก็เหมือนกับคำพูดเนี่ยมันไม่ทันสมองเราบางทีสมองเราคิดไปแล้วจบวรรคจบตอนอะไรแล้วแต่คำพูดมันไม่ทันอันนี้ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมไปดูคลิปแรกๆแล้วจะเห็นว่าผมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยทำคลิปมาเนี่ยของผมเองประมาณสัก 10-20 คลิปเนี่ยนะครับเริ่มจะคุยรู้เรื่องกับเขาบ้างแล้วเนี่ยนะในคลิปพวกนี้แต่ก็ยังมีลิ้นพันอยู่บ้างยังมีพูดบนอยู่บ้างไอ้พูดบนเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าบางทีต้องเน้นคำเพราะว่ามันไม่มีศัพท์ไม่มีตัวหนังสือวิ่งต้องเน้นคำอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับส่วนการพูดคำเก่านี่ก็ต้องขออภัยด้วยว่าเป็นคำของครูบาอาจารย์บางทีคำพูดมันสละสลวยเราอ่านแล้วเราติดตาตึงใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละ อย่างไรก็แล้วแต่ขอขอบพระคุณในทุกความคิดเห็นนะครับขอขอบพระคุณมากเป็นการติเพื่อก่อจริงๆเป็นการวิจารณ์เพื่อสร้างสรรค์จริงๆและผมก็ขออนุญาตให้สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยครับขอได้โปรดติดตามรับชมช่องนี้ต่อไปเถอะแล้วท่านจะเห็นพัฒนาการที่ดีของผมเรื่อยๆนี่ผมให้สัญญาเลยนะครับอย่างการทำคลิปเนี่ยก็เป็นการ เอาชนะใจตัวเองอีกขั้นหนึ่งของผมนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่เอาเลยไม่ชอบเลยไม่ชอบที่จะเอาความรู้ตัวเองไปบอกไปกล่าวไปพูดให้ใครฟังเลยไม่ชอบเลยเนี่ยหนึ่งผมชนะใจตัวเองได้ที่มาทำคลิปแล้วก็สอง ผมถือว่า ทำในสิ่งที่ชอบในชีวิตผมเนี่ยชอบพระเครื่องวัตถุมงคลประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบนั่งสมาธิชอบเกี่ยวกับพุทธศาสนาพุทธคมเนี่ยเราก็ถือว่าทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมบ้างก็เอาเป็นว่า คลิปนี้และคลิปต่อๆไปข้างหน้าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับขอให้สัญญานะครับขอบพระคุณมากครับ เอามาว่ากันเรื่องพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงปู่เช้าอัตจิตโตก่อนนะครับนี่รูปที่ท่านเห็นนี่หลวงปู่เช้าท่าน ปลุกเสกเดี่ยวก่อนนะที่กุฏิของท่านการปลุกเสกก็แผ่แบบนี้แหละครับแผ่ตะกรุดแผ่พระสมเด็จเนี่ยแผ่แบบนี้รับพลังเต็มที่ท่านปลุกเสกเดี่ยวให้อย่างเต็มที่เลย หลวงปู่เช้าอัตจิตโตวัดห้วยลำไยแม่พูดวนอีกแล้วท่านดังอะไรท่านดังครุฑเนี่ยครุฑของท่านถือเป็นพญาครุฑที่สวยที่สุด สวยที่สุดแบบไหนก็เป็นครุฑที่สวยที่สุดที่ฝีมือคนจะทำได้ครุฑท่านนี่ใช้คนแกะนะครับคนแกะนะไม่ได้ใช้ 3D ไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใดๆทั้งสิ้นใช้คนแกะสวยงามเป็นอันดับหนึ่งเลยในความคิดของผมและก็ของลูกศิษย์หลวงปู่อีกหลายๆคนนะครับก่อนดังครุฑหลวงปู่ท่านดังเรื่องไก่นะไก่ฟ้ามหาลาภนี่ก็ดังมากนะครับใครได้ไปประสบความสำเร็จมีพระพุทธคุณทางด้านการทำมาหากินอย่างที่สุดเลย คราวนี้มาพูดถึงพระสมเด็จขี่ไก่ ของหลวงปู่เช้าซึ่งท่านสร้างในวาระฉลองวันเกิดของท่านนะครับหลวงปู่เช้ากำหนดให้สร้างพระสมเด็จขี่ไก่รุ่นแรกเพื่อแจกในงานวันเกิด โดยยกพุทธคุณของยอดพระเครื่องเนื้อดินทรงประทับสัตว์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคขึ้นกล่าวให้ศิษย์ฟังว่า หลวงพ่อปานท่านบอกว่าพระขี่ไก่ของท่านมีดีอย่างนี้นะ นกทำนาไก่หากินนี่เห็นไหมครับสวยงามมากพระสมเด็จขี่ไก่ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือด้านหลังจะฝังพระปกใบมะขามรุ่นแรกนะหลวงปู่เช้า ท่านให้ความสำคัญกับพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมากดังนั้นอาศัยคำพูดของพระมหาโพธิสัตว์คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคซึ่งท่านเป็นองค์อาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำยอดพระอรหันต์บารมีเต็มแห่งยุค ดังนั้นพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงปู่เช้าจึงอุบัติขึ้น มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งรู้กันอยู่แล้วในบรรดาศิษย์ของหลวงปู่เช้านะครับแต่จะขออนุญาตเล่าไว้ประกอบประวัติของหลวงปู่และประกอบคลิปนี้ก็คือว่า ในงานทำบุญวันเกิดของหลวงปู่เช้านี่ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์คือท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเมธีนะท่านเจ้าคุณจังหวัดนี้มากราบหลวงปู่เช้ามากราบก่อนหน้านั้นนะครับคือท่านมาด้วยตัวท่านเองเลยนะมาเป็นการเฉพาะตัวมากราบหลวงปู่เช้าที่กุฏิหลังเก่าของหลวงปู่ คราวนี้หลวงปู่เช้าท่านบอกท่านเจ้าคุณจังหวัดว่าอย่ามากราบท่านเลยท่านเป็นพระผ้าคีริ้ว นี่ท่านพูดอย่างนี้เลยนะครับอย่ามากราบท่านเลยท่านเป็นพระผ้าคีริ้ว คราวนี้ต่อไปก็คือว่าสาเหตุที่ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดมากราบหลวงปู่เช้านั้นท่านก็ได้ประกาศให้ญาติโยมที่มาทำบุญงานวันเกิดของหลวงปู่เช้าทราบเลยนะครับผมจำได้ว่าท่าน หยิบไมค์ขึ้นมาประกาศเลยนะคะ เลยนะครับท่านบอกว่า เหตุที่ท่านมากราบหลวงปู่เช้านี่ฟังให้ดีนะครับ ท่านบอกว่าท่านได้รับคำแนะนำให้มากราบหลวงปู่เช้าจากอาจารย์ฆราวาสผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงท่านหนึ่งว่า ท่านเจ้าคุณ เบื้องบนบอกผมว่ามีพระอริยะเจ้ารูปหนึ่งชื่อหลวงปู่เช้าอายุ90ปีอยู่ที่นครสวรรค์ก็อยู่ในเขตปกครองของท่านเจ้าคุณนี่แหละให้รีบมากราบฝากตัวเป็นศิษย์ท่านให้ได้ นี่ ท่านเจ้าคุณจังหวัดท่านยกไมค์ขึ้นมาพูดเลยนะครับที่ วันงานวันนั้นเลยกลางศาลาต่อหน้าศิษย์ของหลวงปู่เช้าหลายร้อยคนเลยนะ เอาขออนุญาตเน้นคำอีกทีนะครับเพราะว่านี่เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ติดตาตึงใจลูกศิษย์หลวงปู่เช้าทุกคนนะครับท่านเจ้าคุณบอกว่าท่านได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ฆราวาส ผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงท่านหนึ่งบอกว่าเบื้องบนมาบอกว่ามีพระอริยเจ้ารูปหนึ่งชื่อหลวงปู่เช้า อายุ 90 ปีอยู่ที่นครสวรรค์ให้รีบมากราบฝากตัวเป็นศิษย์ท่านให้ได้ ครับ ด้วยเหตุนี้แม้ว่าอย่างเราท่านอย่างคุณอย่างผมเนี่ยจะไม่รู้ว่าหลวงปู่เช้าท่านสำเร็จ คุณธรรมชั้นใดมีจิตใจมีบารมีชั้นใดกันแน่แต่ก็รู้กันแน่ว่าท่านมีจิตมีบารมีเกินเกณฑ์ของพระธรรมดานะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะบรรลุธรรมชั้นไหนนอกจากเราจะมีภูมิธรรมเสมอกับท่านหรือว่าสูงกับท่านถูกไหมฮะแต่เรารู้ว่าหลวงปู่เช้านี่ท่านไม่ใช่พระธรรมดาธรรมดาแน่ ปัจจุบันนี่พระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าท่านละสังขารไปแล้วนะครับแต่ว่าหลักฐานซึ่งเป็นสิ่งที่พอจะยืนยันได้ถึงภูมิจิตภูมิธรรมของท่านก็คือว่า วัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านสร้างท่านเสก ทุกรุ่นทุกชิ้น ล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูง นะครับแล้วแต่จะอธิษฐานเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในแนวทางของความเจริญก้าวหน้าทางด้านการทำมาหากิน เมตตามหานิยมนะการผ่านพ้นอุปสรรครวมถึงการอธิษฐานเพื่อมีและหวังและได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ผมเคยเห็น เกศาของหลวงปู่เช้านะครับอยู่กับศิษย์ใกล้ชิดของท่าน ก็คือเกศาของหลวงปู่ที่ท่านปลงไว้เนี่ยนะครับพระบอยได้มอบให้กับศิษย์ใกล้ชิดของท่านไป เกศาเป็นยังไงรู้ไหมฮะเกศานี่รวมกลุ่มจับกันเป็นก้อน3ก้อนจับกันเป็นก้อนกลม3ก้อนขนาดพอๆกับลูกแก้วลูกใหญ่ๆนะครับ เมื่อก่อนจะมีดีดลูกแก้วลูกใหญ่ๆอ่ะจะขนาดพอๆกันเลยหรือว่า ถ้าจะให้เปรียบเทียบคือขนาดพอๆกับลูกแก้วจักรพรรดิของหลวงปู่ครูบาบุญทาที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับขนาดเท่ากันเลย3ก้อน นี่เป็นอัศจรรย์มากแล้วก็บางลูกปรากฏพระธาตุให้เห็นนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่แสดงถึงภูมิจิตภูมิธรรมของหลวงปู่เช้านะครับพระเกจิธรรมดาพระชาวบ้านพระลูกทุ่งนี่แหละแต่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจน มีภูมิจิตภูมิธรรมมีบารมีเกินพระธรรมดานี่ ยินดีกับท่านที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เช้าทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะมีวัตถุมงคลในรูปแบบใดก็เถอะจะถูกจะแพงนำมาใช้เถอะครับนำมาอาราธนาพระพุทธคุณและท่านจะเห็นว่านี่ของดีจริงๆเป็นของทิพย์ของวิเศษที่หลวงปู่เช้าท่านทำทิ้งไว้ให้ ดังนั้นพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงปู่เช้าซึ่งท่านสร้างตามคตินิยมพระ ทรงขี่ไก่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งเขามีความหมายว่านกทำนาไก่หากินก็คือไก่นี่ มีความ ขยันขันแข็งมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการทำมาหากิน เมื่อหลวงปู่เช้าท่านสร้างเป็นพระสมเด็จขี่ไก่แล้วก็กดพิมพ์เองดังที่ท่านเห็นในรูปนี้ก็ย่อมจะมีความหมายเป็นนัยยะสำคัญว่าพระสมเด็จขี่ไก่ของหลวงปู่เช้านั้นมีพระพุทธคุณเอกทางด้านการทำมาหากินดีว่ากันอย่างนั้นขยันขันแข็ง การหาเงินหาทองความเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน เอ้าว่าด้วยมวลสารของพระสมเด็จขี่ไก่ด้วย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยมวลสารมงคลมากมายหลายชนิดเช่น ผงอิทธิเจ ผงพุทธคุณผงมหาราช ว่านเศรษฐีเรือนนอกว่านเศรษฐีเรือนใน ผงมหาเศรษฐีทั้ง8ชานหมากเศรษฐีโอเศรษฐีเยอะแยะไปหมดว่านมงคลอีกมากมายหลายชนิด หลวงปู่เช้าท่านกดพิมพ์เองนะครับแล้วก็ไม่ได้กดองค์สององค์ท่านกดเป็นถาดๆเลย นะครับมีลูกมือคือพระบอยเป็นผู้ช่วยแล้วที่ท่านเห็นเป็นครกขนาดใหญ่นั่นแหละครับคือครกที่คุลีตำผงแล้วก็มวลสารว่านเศรษฐีว่านมงคลต่างๆ ทำกันที่กุฏิหลังน้อยหลังนี้แหละครับของหลวงปู่เช้า จัดเป็นพระเครื่องที่น่าเสาะแสวงหามาเช่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับเหตุเพราะว่าอะไรล่ะก็ จะหาพระ ที่หลวงปู่เช้าท่านกดพิมพ์เองคลุกผงตำผงให้เองเนี่ยจะหาได้ง่ายๆแหละครับหลวงปู่ท่านก็ไม่อยู่แล้วแล้วพระระดับหลวงปู่ท่านเมตตาทำให้กับมือ ผมก็ถือว่าเป็นของดีของทิพย์ของวิเศษนะ ที่หลวงปู่ท่านเป็นพระ บ้านนอกนะครับแหมท่าน มีที่ท่านทำให้ได้ก็คือวัตถุมงคลแบบนี้แหละครับท่านเต็มใจทำให้เต็มใจเสกให้นะเต็มใจทำทิ้งไว้ให้เป็นสมบัติทิพย์เป็นของมงคลที่จะนำชีวิตของท่านผู้ศรัทธาท่านผู้เป็นลูกศิษย์นี่ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเกิดความสวัสดิ์รุ่งเรืองผมจึงบอกว่าหาไม่ได้แล้วครับหาได้ยากจะหาพระที่ตำผงเองกดพิมพ์พระเองคลุกเคล้าผงเองแล้วก็ทำพระเองเสกพระเองแบบหลวงปู่เช้านี่ หาไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับในยุคปัจจุบันนี้ เป็นพระที่สำเร็จได้ด้วยมือหลวงปู่เช้าเลยว่ากันอย่างนั้น ผมจึงอยากจะแนะนำพระสมเด็จขี่ไก่สำหรับทุกๆท่านนะครับ ถ้ามีบุญวาสนาได้ครอบครองก็สมควรอย่างยิ่งครับที่จะหาไว้ครอบครองเพื่อประโยชน์เพื่อพุทธคุณทางด้านความเจริญก้าวหน้า ความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าความมั่นคงในหน้าที่การงานในทรัพย์สินเงินทองครับ ลักษณะองค์พระก็แบบโบราณโบราณหน่อยนะครับ ด้านหลังเป็นยันสำเภาไปค้า หรือว่ายันสำเภาทองครับสำหรับคลิปนี้ขอสมมุติยุติบทเวลาลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูกันว่าผมจะพูดจาได้คล่องขึ้นไหม สวัสดีครับ